บูชาคุณขององค์หลวงปู่วิชัยของพวกเรา ที่ท่านเคยได้ อยู่กับพวกเราและได้แนะนำพร่ำสอนพวกเรามาตลอด ให้เราทั้งหลาย ได้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมประพฤติตนในทางที่ดีงาม ไม่ให้ ผิดพลาดจากหลักธรรมหลักวินัย ท่านก็ได้จากพวกเราไป จากพวกงามความดีขององค์ท่าน ที่ท่านได้อบรมพวกเรามา พวกเราก็ยังเคารพ ในองค์ท่านอยู่และเคารพในคุณธรรมขององค์ท่านแม้ท่านจะจากไปแล้วก็ตาม ก็พากันมาแสดงออกถึงกตเวทิตา เรียกว่ามาทำการบูชา ในวันสุดท้าย วันสุดท้ายขององค์ท่านพวกเพลิง ถวายเพลิงคือตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านไม่ชอบและทุกคนก็ไม่ชอบเช่นเดียวกันเรียกว่าเพลิง เพลิงคือไฟเอามาถวายใครมาให้ใครใครก็ไม่อยากได้เพราะเป็นของร้อนแต่ ในเมื่อสิ้นลมแล้วคนทุกคนก็เอาไว้ไม่ได้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ตามแบบประเพณีที่เรา เรียกว่ามาเผา คือร่างกายนี้ไม่ว่าร่างกายของใครถึงถ้าหมดลมแล้วก็ ถ้าไม่เผาเก็บไว้ไม่ได้มันก็เน่าก็เปื่อย มันก็เน่าก็เปื่อยและส่งกลิ่นออกมา ทำให้เป็นสิ่งที่น่า รังเกียจและน่าอดอยากสำหรับคนที่มาคบค้าสมาคม วันนี้คือพวกเราจึงได้มาแสดงออกเป็นวันสุดท้ายพี่น้องมาจากสถานที่ต่างๆท่านพระ
อุลาลา มะลัญจาภิกขุนมนุปดินนัง ตุมเหหิปุญญังสสุตังอนัปกันติรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโลกาพยาเวราโสกาสันตุสุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปิวินา ชายาสิทธิดานังราพังโสทิงหะตยังสุขังบลัง เสริอายุจวันโนจาโภกังวุติจยัสวา สตวัสสาจะอายุ ชีวสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัมมาพุทธานุภา ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ ใน
ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
มาเลย ไปโต้ยไปโต้ย
มอไซค์ขยับเข้าไปหน่อยมอไซค์
<laughs>
หลังจากพักจากองค์ท่านมีการต่อเสาบุญบ้าน พระภิกษุวัด ที่วัดหลวงพ่อขมล จากนั้นองค์ท่านเดินทางกลับวัดพุทธพิชิตาราม ตำบลคลองหลวง อำเภอคลองหลวง ผู้มีบุญ ท่านได้รับเมตตา จากพระเดชพระคุณ หลวงปู่ชอบฐานสโม เดินทางมาเยี่ยม ที่วัดถ้ำผาจมถึง2 ครั้ง อีกทั้งองค์ท่าน ได้รับเมตตา จากพระเดชพระคุณ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เดินทางมารับพระป่าช่วยชาติ และแสดงพระผาจม ในวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2545 และองค์หลวงตาได้กล่าวว่า วัดถ้ำผาจม เป็นสนามรบอันยิ่งใหญ่ เป็นสนามเผยแผ่ธรรมอันยิ่งใหญ่ นอกจากนั้น ท่าน ยังได้รับเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปเช่น หลวงปู่เทศฤาษีลิงดำ หลวงปู่จิธรรมุตตโม หลวงปู่จรัญทิตธรรมโม พระพรหมวชิราภรณ์ หลวงปู่สนอนาลโย และหลวงปู่หาสุภโรเป็นต้น หลวงพ่อวิชัย ท่านมีชาติกำเนิดในสกุลคล่องแคล่ว เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 25 มิถุนายน เราก็อยากจะบอกว่า ชีวิตเราตั้งแต่เกิด ยังมองไม่เห็นความสุขสมหวังอะไรกับเขาสักอย่างเลย ทำงานหนักตั้งแต่เด็ก โดนใช้ทำงานมาโดยตลอด เราเป็นเด็กกำพร้าพ่อตาย ตั้งแต่อายุ1 ขวบ ชีวิตต้องพลัดพรากลำบากตั้งแต่เด็ก หลังจากพ่อตาย แม่ก็ไปแต่งงานใหม่ แม่เอาเรา ไปฝากไว้ให้ยาย
ปรากฏว่าเงิน 30,000 ในกระเป๋าเนี่ยหายไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งแบบนี้ ขอให้ระมัดระวังเพราะว่าการเข้าวัดมีทั้งคนดีและก็ไม่ดี ตอนนี้เวลา 12:15 น.ก็ขอโอกาสกราบเรียนถวายพระเถรานุเถระทั้งคณะใหญ่และก็คณะธรรมยุตนะครับผม ที่จะเข้าร่วม ในการเคลื่อนสรีระสังขารด้วยแล้วก็กราบรัตนา ทางด้านขวามืออาสนะสงฆ์ส่วนหนึ่งถ้าเป็นเก้าอี้ ก็ให้พระมหาเถระนั่ง พระหนุ่มเณรน้อยเรา นะครับผมถ้าเห็นองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านมีวสายุการที่เราพอทราบมา ขององค์ท่านก็สละเก้าอี้ เรานั่งกับพื้นเอา ส่วนเราท่านทั้งหลาย เมื่อเข้ามาแล้วที่แรกอาตมาว่าจะไม่ให้ย้ายเก้าอี้ ถ้านั่งเก้าอี้หนึ่งคน ว่าพร้อมกันตั้งนะโมสามจบแล้วก็ใช้คำว่ามหาเทพเมปมาทิยะเพื่อเป็นเสียงสวรรค์ในการซักซ้อมเตรียมความพร้อมของการเป็นลูกศิษย์ดีกว่าเรามานั่งคุยกันแข่งพระ โยมแข่งพระนะตอนนี้ดูครูบาอาจารย์นั่งหลับตาหลวงปู่เจริญเหลือเกินท่านนั่งฟังเทศน์สามกัน อาตมาไปถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับท่านมีวสายุการ90 กว่าปีแล้วเยอะมาก หลวงปู่อายุเยอะแล้วไม่เหมือนกับผม
ท่าน พุทธศาสนิกชนที่
เดินทาง สามแถวต่อไปก็ ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ท่านก็ฟังทางด้านซ้ายมือนี้ท่านฟังพระมหามีพระเดชพระคุณท่านที่เป็นพระเวสสันดรเป็นประมุขพระกรรมการ หลังจากนั้น ก็ให้คณะศิษยานุศิษย์แยกย้าย ออกไปยังสถานที่ต่างๆส่วนในโซนอาสนะสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ เราจะได้ขอความอนุเคราะห์จากของอาสนะมานั่งภาวนานะครับ สอนมา ว่าอย่า
ในรัฐนะ
แล้วก็บอกนิมนต์ท่านมานี่โยมจะถวายนิมนต์มาหาตำรวจที่กองบริการ
เราจะ ให้สิทธิ์นั้นๆ ทั่วๆกันนะครับ ดูทั่วๆกันเชื่อได้ว่าพวกเรา
ให้เขาจัดการได้
ชาวพุทธศาสนิกชนไม่ว่าจะเป็นภิกษุ
เพราะในงานหลวงปู่ท่านเน้นย้ำ ในสายครูบาอาจารย์ไม่มีการเรียอะไรปัจจัยญาติโยม
สามเณรอุบาสกอุบาสิกาเรามีจิตเจตจำนงที่อันเป็นกุศลร่วมกันเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น
ในการขอค่าน้ำมันค่ารถค่านั้นค่าอย่างนี้ ถ้าขอแบบนี้ตอนมาทำไมมาได้ขากลับทำไมกลับไม่ได้
ให้แก่หลวงพ่อวิชัยเขมิโยพระสุปฏิปันโนอริยสงฆ์
ว่าบุญอย่ามาทำให้ครูบาอาจารย์ท่านเสื่อมหาย
แห่งพุทธศาสนิกชน
และหลายงานเกิดขึ้นแบบนี้ไม่มีผู้ประกาศพระผู้ใหญ่ก็ไม่พูด
พุทธศาสนาของเราสืบไปนะครับ
แต่พระเรามี ในสายปฏิบัติพระกรรมฐานได้เสื่อมเสีย เพราะฉะนั้นรูปใดจะเข้าร่วมด้วยนิมนต์ครับด้านในตอนนี้ก็จะยุติการใช้เสียงไว้ก่อนให้เราท่านทั้งหลายได้ทำจิตภาวนา รอพระเถระรอองค์ครูบาอาจารย์สักครู่ตามลำดับ
เฉลิมพระอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย คณะศิษยานุศิษย์วัดถ้ำผาจม ได้จัดสวดอภิธรรม แสดงพระธรรมเทศนาทุกวัน จนถึงวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร ณ เมรุชั่วคราว วัดถ้ำผาจม ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สุดท้ายแล้ว ชีวิตก็เป็นเช่นนี้เอง เมื่อถึงวันหนึ่ง ซึ่งหนีไม่พ้น ไม่ว่าใครโยมผู้ฟังได้
ถวายปัจจัยและรับของขวัญของที่ระลึก
เป็นที่แน่นอน หลวงพ่อวิชัยเขมิโย
จากศิษยานุศิษย์ของเราเป็น
ผู้เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ของพวกเราก็เช่นกัน ท่านก็อยู่ในกฎเกณฑ์นี้แน่แท้
เหรียญหลวงพ่อวิชัยทำขึ้น
ชีวิตของท่าน
โดยเจตจำนงของ
ก็เหมือนชีวิตของคนทั้งหลาย
หลวงพ่อท่านนะครับ
ที่เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บ
โดยเจตจำนงหลวงพ่อท่าน
และต้องตาย
เพื่อจะ
แต่ที่แตกต่างจากคนทั้งหลายนั่นก็คือ
ทำขึ้น มอบให้แก่ศาสนิกชนทุกท่านที่ร่วม
ท่านตายแบบมีธรรม
งานในวันนี้
ใจ
วัด ปัจจัยต่างๆที่ได้รับ
เราทั้งหลาย
จากท่าน
ในมหาปริยธรรมสูตรว่า อปรัตถะสติมาโต
เรามีจำนวนจำกัด หนึ่งท่าน
สุขีระโมทะโต
หนึ่งชุด
สุสหัตถสังกัปปา
เฉพาะ เท่านั้นนะครับ
สติตาภุนวัฏฏะ
หนึ่งคนหนึ่งท่านหนึ่งชุดนะครับมอบให้เป็นของขวัญของที่ระลึก
โยมัสมิงธัมมวินเย อปรัตโตวิหารสัตตา
เหรียญ
ยะชาติสังสารา
หลวงพ่อวิชัย
ทุกขสังขารังเวสเตติ
เนื่องในงานพระราชทาน
ภิกษุทั้งหลาย
เพลิงสรีระ
พวกเธอ
สลายภาพสังขารในวันนี้นะครับ
โปรดจงตั้ง มีสติ
เชิญครับสวัสดีครับพี่
มีศีล
ครับเชิญครับเพลิงพระสรีระร่างกาย
ในพระธรรมวินัยนี้
พระอาจารย์หลวงพ่อวิชัยในวันนี้
ผู้นั้น จะละชาติสงสาร ทำภิกษุณีทุกได้
ครับ
ดังนี้แล
ครับขอประชาสัมพันธ์ให้แก่ ช่างที่ควบคุม เครื่องทำความเย็นใน ศาลาประเรียนนะฮะ
ได้มาเจริญพระราชทาน ท่านได้ หลวงพ่อชัย ซึ่ง และร่องรอย ว่า ผู้ทรงเป็นชาติ เราก็จะ ชีวิต
เดินตามครับพระนิมนต์กลับถ้าไม่ใช่พระเจ้าหน้าที่ นิมนต์พระเดชพระคุณพระราชสุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพร้อมด้วยคณะสงฆ์ครับด้านหน้าให้พระเดชพระคุณพาคณะสงฆ์ขอขมาและเจ้าหน้าที่กองพิธีการก็จะได้เคลื่อนหีบเชิงชายพระราชทานเป็นพิธีหลวงสืบไปกับรัตนาครับผม นิมนต์ครับคณะสงฆ์ด้านหน้าได้เลยที่พรมแดง ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงปู่พาขอขมาแล้วก็คณะสงฆ์ก็เดินตามครับเดี๋ยวค่อยประกอบพิธีขอไม่ลอยหนึ่งตัว ทีนี้เหมือนที่อาตมาซ้อมให้กับสาธุชนทั้งหลาย เวลาเรา ตั้งนะโมสามจบตั้งพร้อมพระไปเลยแล้วก็กล่าวนะโมดังๆขอขมาดังๆรอบที่แล้วอาตมาฟังแล้วไม่ชื่นใจ เหมือนเสียง ยังไม่เต็มที่วันนี้เป็นห่วงสุดท้ายที่เราส่งลงหลวงปู่ไปแดนนิพพาน ศาสนสงฆ์ก็ได้เท่าที่พอ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือก็ได้ครับผมไม่ต้องเข้ามาหมด
ต่อไป ก็ตั้งใจ ขอขมา ผู้ที่มีพรรษาแก่เราก็ว่าแต่ไม่ต้องกราบยกมือ ผู้มีพรรษาอ่อนกว่าพระครูเกษมวรกิจก็ให้กราบ
หันธรรมยังบุทธัสสะภะคะวะโต
หลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านก็เมตตามาร่วมประกอบพิธีด้วยครับขอบพระคุณในความเมตตาพระเดชพระคุณ นิมนต์ประจำที่เก้าอี้รับรองก่อนครับผม เรียนเชิญกองพิธีการ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายได้ถอนหีบเชิงชายพระราชทานเพื่อที่จะได้เคลื่อนริ้วขบวนเป็นลำดับสืบไป ซึ่งในริ้วขบวนนั้นนะครับ ก็จะเป็นพระมหาเถระที่มีเชิงชายพระราชทาน หลังจากนั้นผู้ที่มีวสายุการน้อยที่เป็นพระให้เดินต่อหีบเชิงชายพระราชทานเป็นสามแถวลงไปทางทิศบันได ส่วนญาติโยมที่อยู่ด้านล่างก็นั่งประนมมือไว้ตรงบริเวณถนนให้อยู่ในความสงบแบบเงียบเย็น เพื่อจะได้เป็นอาจริยบูชา เรียนเชิญก่อพิธีการสืบไป
พระธรรมเทศนาตามที่ต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2517 องค์ท่านมีอาการอ่อนเพลีย และเริ่มมีความผิดปกติเล็กน้อย เกี่ยวกับการทรงตัวและการอ่านหนังสือเขียนหนังสือ ได้นิมนต์ให้ท่านเข้ารับการตรวจสุขภาพโดยเร็วที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช จากการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบว่ามีสิ่งผิดปกติในกะโหลกศีรษะ พุทธศักราช 2567 คณะแพทย์ได้นิมนต์ท่านเข้ารับการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พบว่ามีก้อนเลือดขนาดเล็กบริเวณกะโหลกศีรษะติดกับสมอง วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกา คณะแพทย์เริ่มทำการผ่าตัดเพื่อนำก้อนเลือดดังกล่าวออก การผ่าตัดสำเร็จด้วยดี หลังการผ่าตัดองค์ท่านมีการ
สำหรับการประกอบพิธีในการเคลื่อนสรีระสังขารของท่านพระครูเกษมวรกิจ วิชัย เขมิโยนั้น มายังจิตตกฐานก็ถือว่าเสร็จสิ้น บัดนี้ก็พิธีการวัดถนนนั่งอยู่กับที่แล้วก็พนมมือ ส่วนริ้วขบวนที่เป็นเครื่องทองน้อย สัญญาบัตร พัดยศใบตาตั้ง ตลอดถึงผ้าไตร หีบเชิงชายพระราชทานนั้นก็จะเข้าร่วมริ้วขบวน ณ ตอนนี้บริเวณถนนทางขึ้นไปศาลาบำเพ็ญกุศลหลวงปู่ แจ้งให้กับคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ได้ทราบ ได้นั่งอยู่ประจำที่ให้เรียบร้อย ส่วนเอกชนที่เดินทางมาร่วมในงานพระราชทานเพลิงก็นั่งในสถานที่นั่งของคุณโยมฆราวาสจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกัน ฝั่งเต็นท์ซ้ายมือทางเข้าวัดหลวงปู่เป็นเต็นท์ใหญ่หนึ่งเป็นโดมใหญ่ แล้วก็ยังมีข้างถนนที่เป็นเต็นท์สีขาว ถัดหลังเต็นท์เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน ก็จะเป็นที่นั่งของศรัทธาพี่น้องศิษยานุศิษย์ทั้งหมด ตอนนี้ก็มี ซึ่งในวันนี้ได้รับเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานในพิธี ตอนนี้ด้านข้าง พระเถระที่เป็นเต็นท์ที่เป็นเต็นท์ประรำพิธีด้านข้างพระเถระ ของดให้กับคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ได้เดินสักครู่หนึ่ง ก็เป็นเสร็จพิธีในเบื้องต้นตามลำดับเรียนเอาไว้เพื่อทราบ แล้วก็เจริญพรหลังจากนั้น ก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน 79 ไตร เสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเป็นการทอดผ้าไตรประธานในสมเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ทรงประทานผ้าไตรประทานส่วนพระองค์นั้นจำนวนหนึ่งไตรบำเพ็ญกุศลในการพระราชทานเพลิงศพ ขององค์หลวงปู่ของเราด้วย หลังจากเสร็จ เรียนเชิญคณะศรัทธาที่ ตามริ้วขบวนมาเข้าที่รับรองได้ตามลำดับ เรียนเชิญเดิน ที่มีพวงมาลัยเราสามารถวางไว้ที่โต๊ะรับรองได้เรียนเชิญเดิน ถ้าคุณโยมไม่เดินเดี๋ยวผู้ที่อยู่ด้านหลังขาเป็นตะคริวก่อน เดินได้เลย เรียนเชิญกลับเข้าที่รับรอง บัดนี้การอัญเชิญหีบเชิงชายพระราชทานมาตั้งบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูเกษมวรกิจนั้นได้เสร็จสิ้นแล้ว โดยตอนนี้ก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมสักยวงศ์วิสุทธิ์ เจ้าคณะภาค 6-7 ธรรมยุต วัดบวร พร้อมด้วยพระเถระที่เป็นคณะใหญ่ ซึ่งวันนี้ก้าวกลับเรียนถวาย ณ เบื้องต้นว่า การทอดผ้าไตรบังสุกุลจะมีสองชุดใหญ่ด้วยกัน ซึ่งคณะแรกก็จะได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ที่เป็นคณะธรรมยุตจำนวน 30 รูปเมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลก่อน โดยจะให้ขึ้นชุดละ 10 รูปตามที่คณะผู้จัดงานได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิง หลังจากนั้นก็จะได้กราบอาราธนาพระเถรานุเถระ โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานในพิธีท่านเป็นประธานในการวางไม้จันทน์ไม้จิกที่ด้านบนจิตกาธาน ตามด้วยพระมหาเถระอนุเถระตามลำดับ ส่วนท่านพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมในการวางไม้จิกไม้จันทน์วันนี้ก็ได้ประสานจากท่านนายอำเภอแม่สาย ได้ให้จิตอาสามาช่วยในการกำกับไปงาน